อักษรย่อออมโอ้ตลอดเลย
เออ
คือทุกไตรมาส
ยังไงอยู่ก็ออมก็โผล่มาอีกแล้ว
ใช่จะเป็นอสชอะไรอย่างงี้ดีใจที่เขายังนึกถึงเราอยู่ยังอยู่ในแบบนึกถึงได้ยังอยู่ในวงจรเนาะแต่ก็ไม่คือไม่เครียดอะไม่เครียดเรารู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ของดารามันก็ต้องมีการพูดถึงอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ในวงจรในวงจร
พอมันมี
เหมือนเราอาจจะเป็นแบบคู่ที่รู้สึกว่าคบกันนานอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ยังไม่แต่งแต่ว่ารักกันดีค่ะแล้วก็รักกันมาก ถามตรงๆเลยอะไรนะคะ
อุ้ย ถามเรื่องแต่งงานอยากรู้แล้วไม่เจอนาน
นั่นไงว่าและจะต้องมาถามเรื่องนี้
เอ อกะยังไง
ไม่กดดันใช่ก็คือพี่ก็มาอัปเดตกันไงเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างงี้เนาะ
เห็นไหม
แน่เราอ่ะ ก็ยังไม่ได้มี plan เลยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังรักกันดียังอยู่ด้วยกันดีนะคะ
มันไม่ได้คุยกันแบบจริงจังสักทีเลยเหรอเพราะมันก็นานแล้วเนาะ
ก็คุยแต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นวันนั้นวันนี้เอาไม่อยากพูดอะไรอย่างงี้ไงใช่ก็เดี๋ยว นั่นเลยอะไรว่าไป
แต่มันยังอยู่ใน plan อยู่เนาะอยู่ใน plan วางไว้แบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
เจาะให้ได้เลยใช่ใช่คือคนเราคบกันอ่ะ คือเราต้องมีคุยร่วมกันอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ได้แบบโอ้ต้องวันนี้เดือนนี้คืออันมันยังไม่มีอย่างนั้นนะ
ไม่ซึ่งที่ผ่านมามันมีแบบ ข่าวนู่นข่าวนี่มาบ้างมันกระทบบ้างไหมแต่สิ่งที่เป็นอักษรย่อ
มันมีผลกระทบนะ
อักษรย่อออมโอ้ตลอดเลย
เออ
คือทุกไตรมาส
ยังไงอยู่ก็ออมก็โผล่มาอีกแล้ว
ใช่จะเป็นอสชอะไรอย่างงี้
มันมาตลอด
ก็แบบ มันมาตลอด ก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเราอยู่ยังอยู่ในแบบนึกถึงได้ยังอยู่ในวงจรเนาะแต่ก็ไม่คือไม่เครียดอะไม่เครียดเรารู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ของดารามันก็ต้องมีการพูดถึงอะไรบ้างอย่างเงี้
ในวงจรในวงจร
พอมันมีข่าวแล้วคุยกับทางกับแอมบ้างไหมคะว่าแบบมันมีข่าวมาอีกแล้วนะเออใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ยค่ะ ไม่เคยคุยเลยไม่เคยแบบเหมือนเอามาตั้งประเด็นว่าแบบ
อ๋อ
เครียดว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่เคยเป็นแบบโหมดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แต่เอารู้สึกไงบ้างพอมาอักษรย่อทีไรมันก็อะไรๆก็ออม
อะไรอะไรก็
พี่ออมรักจบเงี้ยออมรักจบ
อะไรอะไรก็ออมใช่ไหม
คอมเมนต์คอมเมนต์จะมาก่อน
ใช่ไหมเพราะว่าแบบเหมือนเราอาจจะเป็นแบบคู่ที่รู้สึกว่าคบกันนานอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
อยากเบรกชาวเน็ตบ้างไหมครับ
เป็นไง
ตัดวงจร
บอกว่า มันไม่
โพสต์รูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นบ้างก็ได้
คนอื่นบ้างก็ได้ที่ไม่ใช่เราเลย
ก็ยังไม่แต่งแต่ว่ารักกันดีค่ะแล้วก็รักกันมาก
เออ
ย้ำเลย
เออ
อะไรที่มันทำรู้สึกว่ามันต้องยาวนานขนาดนี้แล้ว
ค่ะ คือออมว่ายิ่งนานอ่ะเรายิ่งเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเราจะรู้ว่า คือตอนนี้เขามีวิธีคิดยังไงรู้สึกยังไงจากเรื่องที่ สมมตินะสมมติ
อ่า
เรื่องเนี้ยเคยโกรธเมื่อปีแรกๆเรื่องเนี้ยอ๋อไม่โกรธแล้วเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรอย่างนั้นมันคือความเข้าใจกันมากขึ้น
แต่ความรู้สึก ก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง สำหรับ
ใช่ค่ะมันคือความที่เรา อยู่ด้วยกันแล้วก็เจออะไรแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหากันมันคือการที่ จะใช้คำว่าอะไรอะ อยู่เคียงข้างกันมั้งอืมค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามว่าไม่น่าไปเพื่อตื่นมารู้สึกที่เราเป็นแฟนกันที่จะเป็นฉบับเรา
ยิ่งคบนานไม่มีหรอกกระชุ่มกระชวยอะ
จริงเหรอ
โอ้จริงๆตัดหวานเลยใช่
มันไม่หวานเลยเหรอ
มันไม่มีความอย่างนั้นแต่ว่ามันก็คือความเป็นแบบเดิมๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือความหวือหวาในหัวใจเหมือนแรกๆที่เราคบกันอะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนึกออกปะแต่มัน
ไม่ใช่ละคร
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่แต่ทุกวันเนี้ยคือมันอยู่ด้วยกันเจอหน้ากันยิ้มได้แล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ให้กันอะออมว่าอันเนี้ยมันเป็นความอะไรที่ดีๆนะเออ
แต่ละ
พอมันไม่หวือหวาเหมือนแรกๆมันทำให้เราแอบนอยไหมผู้หญิงอ่ะมันเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่อะค่ะไม่อะค่ะออมคิดว่า คือออมคิดว่าความรักจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แหละถ้าเราแบบเรียกร้องความหวือหวาในชีวิตตลอดเวลามันไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนเพราะอันเนี้ยคือสัจธรรมของความรัก เนาะก็เหมือนที่เรามองพ่อแม่เราอะพ่อแม่เราเขาก็ไม่ได้มานั่งแบบหวือหวาตลอดเวลาอุ๊ยจะต้องอย่างงั้นอย่างงี้แต่เขาก็มีเติมความรักความห่วงใยความนึกถึงกันความที่ฉันอยู่เคียงข้างเธอยามทุกข์และยามสุขอยู่อะไรแบบนั้น
มันเลยทำให้เรายังวางใจอยู่ว่าแบบ
ใช่ๆ
แล้วในมุมมองออมเรื่องแต่งงานเป็นไงในมุมเรา
ออมอะตอนเนี้ยออมไม่คิดเลย คือออมอะไม่ใช่ว่า คือออมคิดว่ามันเป็นเรื่องของพิธีการอย่างงี้ดีกว่า แต่สำหรับออมอะ เอาจริงๆนะ ยังไงก็ได้เพราะ ออมรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเรา อืม
แสดงว่าเขาแสดงความมั่นใจความมั่นคงกับชีวิตเรา
เขามีความไหนที่ เออ
คือมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้
เขามีคำพูดไหนที่มันทำให้เราแบบว่าเชื่อมั่นแล้วมั่นใจ
ไม่มีเลยค่ะพี่แอมไม่มีคำพูดหวานๆเลยแต่ว่าใช่ๆๆ
ก็คือเขายังสม่ำเสมอยังไงก็คือเหมือนเดิม
ใช่ๆ
หลายคนเขาอยากให้คู่เราแต่งสักทีแหละพี่ออม
<laughs> ออมว่าเรื่องนั้นมันเป็น
คุณนักข่าวเองก็เหมือนกัน
พิธีการเหรอพิธีการพิธีกรรมที่แบบมันต้องมีวาระเวลาที่เหมาะสม
อืม
ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ทันไหมคะ เซอร์ไพรส์เออ
ไม่ทันปีนี้ไม่ทันแน่นอนค่ะงานเยอะมาก
เออ เออ
ปีหน้าไม่ว้าย
ยังไง ไม่แน่
ไม่แน่ดีกว่า
ไม่แน่
ว่างไหมอะ
เออ
ว่างไหม ฮัลโหลว่างไหม
เออ นิ้วนางว่างนิ้วนางว่าง
<laughs>
ต้องเตรียมตัวสวยทุกวันไหมเผื่อว่าวันไหนที่เขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน
ไม่ขนาดนั้นพูดจริงไม่ชอบแบบรู้สึกว่าต้องตั้งความหวังให้
อ่าฮะ
คือไม่ต้องอะไรเลยอะเออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพื้นฐานเรามันได้อยู่แล้ววันไหนมันก็วันไหนมันก็พอ
สวยอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่รู้สึกว่า มันปลายทางคือมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราพร้อมไหมคะพร้อมเป็นเจ้าสาวไหมคะ
<laughs> อีกแล้วถามช่องอีกแล้ว
เออ
ก็ ยังไงก็ได้ค่ะยังไงก็ได้
แสดงว่าพร้อมแล
พอ้
ยังไงก็ได้
ว
เออ
ยังไงก็ได้
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาอยากแต่งปีนี้แหละครับพร้อมไหมล่ะ
<laughs> ไม่ทันไง ไม่ทันไง ใช
แต่ว่าธุรกิจเราก็ยังแบบว่าฟูรุ่งเรือง
่ คือจริงๆตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราโฟกัสเรื่องธุรกิจด้วยค่ะมันเป็นอะไรที่ยากนะยากสำหรับออมเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆในชีวิตออมที่ออมโฟกัสมากๆแล้วก็ ออมตั้งใจกับสิ่งนี้จริงๆอะเนาะก็เลยคิดว่า เวลาและโฟกัสออมอะมันเลยไปอยู่ตรงนั้นไง
เออ
ใช่มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วออมก็แบบรู้สึก ดีที่ออมอะได้เขาเป็น consult ในหลายๆเรื่องแล้วออมก็รู้สึกกำลังสนุกกับด่านนี้อยู่อย่างด่านมันชีวิตเรากำลัง develop จุดนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยไปเทไปทางนู้นเลย
ใช่
ธุรกิจงาน
ใช่แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบ bias นะคะไม่ได้เป็นคนแบบ bias แบบอุ๊ยทำไมฉันไม่แต่งงานแบบมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่มันแค่ชีวิตเราอะ timing ในตรงเนี้ยมันยังต้องทำสิ่งนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้านับปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ <chuckles> ให้พูดทำไมเยอะขนาดนี้เลย
เออ
เกิดปีมังกรค่ะ
อ่า
20
เห็นไหมล่ะ
10อัพคบกันมาเออ
จริงๆเข้าปีที่8แล้วค่ะ
โอ
ใช่เข้าปี้ที่8แล้วค่ะ เฮ้ย เหรอทำไมอะ
อุ้ย8 ปี 9 ปีหน้าก้าวหน้าไปด้วยกันเป็น
ใช่ เราก็ดูฤกษ์ดูอะไรด้วยเออดูฤกษ์งามอะไรเนาะเออ ไม่ใช่ว่าแบบอยากว่างเมื่อไหร่ก็เออใช่ไหมเราก็ต้องมีฤกษ์ยาม
แล้วดูหรือยัง
<chuckles> ยัง <laughs>
แต่เพื่อนๆไปหมดแล้วนะพี่ออมเพื่อน
ใช่ ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่าเรายัง ทำงานไปก่อนเออ
ๆเออ
เรายังตัวเล็กอยู่เฮ้ย
ใช่
ใช่ตัวเล็กอยู่
ยินดีกับออมด้วย
แต่ออร่าเจ้าสาวมาแล้วนะหลายคนบอกออร่า
บ้าจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยไปเรื่องอื่นดีกว่าเรา
เออ
ก็ยินดีกับออมด้วย
<chuckles>
เออ
เฮ้ยยังเอาให้ได้เลยนะ
เออ
สัญญาว่าวันงานแต่งก็คือมาอย่างนี้เลยท่วม
เราอะ
ไม่ท่วม
แล้วก็นั่งเฉยๆว่าไม่ต้อง
แล้วหมุนขาลง
หมุนเพราะเรามีเก้าอี้นั่งเรารอ
ไม่ต้อง เรานั่งสวย
มันต้องมี moment นั้นเราเตรียมพร้อมนะ
ก็ happy เนาะตอนนี้
ไม่งั้นพี่นักข่าวแจ้งให้ทราบไปก่อน
เอ้ย
มันต้องมีหอมแก้มหอมแหวนถูกไหม
อุ้ย
เออ
อุ้ยโอ้ไม่เอาอะไม่เอาอะเขินไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขนลุก <laughs>
อะไร
ก็ happy
ไม่เอา โอเค ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
ขนลุกเดี๋ยวจูบให้มันสาม
ไม่
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ